สวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THEBANK อ้าวแล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ ID เดิมครับผมจากน้องคนเดิมที่ส่งให้ผมมาตีบวกครับผมจาก EP ที่แล้วผมเป็นอีเดนฮาซา4+1 ครับ วันนี้ผมก็ ไม่ใช่ผมสิวันนี้ผมจะมาตี วิลเลียมครับผมบวก5กับจอห์นเทอร์รี่ครับผมขึ้นบวก5กันนะฮะ แล้วก็น้องเขาไม่เข็ดครับผม ก็ <laughs> ลืมบอกไปครับตอนนี้คนอยู่ในซีรีส์ ตีบวกสั่งตายชื่อซีรีส์มันก็อัปมงคลมหาอัปมงคลแล้วนะฮะ <laughs> มาฮะก่อนอื่นเรามาดูมูลค่าผมจอห์นเทอร์รี่ครับผมบวก5มูลค่า9 ล้าน 6แล้วก็มาดูวิลเลียมครับผม โอ้โห26ล้านว่ะ เพราะฉะนั้นผมจะตีจอห์นเทอร์รี่ก่อนเพราะว่าถ้ามันแตกครับวิลเลียมมันจะได้ติดครับผมนะฮะมา นับ5ครั้งจาก part ที่แล้ว นับ9ครั้งมันไม่ได้ส้นตีนเลยมาครับ1รอบที่2มารอบที่2แล้วก็ รอบที่3ครับ ใจนิ่งไว้ก่อน แล้วก็รอบที่4เฮ้ยยังนิ่งยังนิ่ง นิ่งหน้ามึงไม่อยากเหมือนให้กูติดเลยมายังไงมึงก็ต้องติดให้กู มาครับ JT จอห์นเทอร์รี่ เฮ้ยอันนี้มันแตกไง อันนั้นมันจะได้ติดโอ้โหแม่งเหมือน part ที่แล้วชัดๆครับผมแม่งแตกแล้วแม่งได้กู้คืนบวก1เอาแล้วไง เฮ้ยนี่เด็มันต้องหน้าอย่างนี้เฮ้ยแม่งหน้าเด๋อเฮ้ยกูอยากติดเว้ย เอาแล้วฮะ1ขอนับที่เลข6 2 3กดค้าง มา4ติดเถอะ5มา แล้วก็ 6ครับ6ครับ26ล้านครับผม มันประจับประจับ เอาแล้วครับผม26 ล้านครับผมผมบอกแล้วนะฮะจอห์นเทอร์รี่มันแตกครับวิลเลียนมันต้องติดเป็นไงล่ะโอเค <laughs> ได้อย่างเสียอย่างแต่มันก็คุ้มนะฮะที่วิลเลียนครับผม ติดไปแล้ว ขอดู stat นิดนึง โอ้โหมูลค่าทีมนี้พุ่งขึ้นแล้วนะ โอเค โอ้โห ความเร็วครับผม 99 เลยนะแล้วไม่เวล20 ด้วย โอ้โห โหนะครับตัวนี้ ความอึดอู้104มึงวิ่งได้ทั้งเกม ตัวนี้สุดตีนจริงๆครับผมก็ต้องขอบคุณครับเจ้าของไอดีครับผมน้องคุดด้วยนะฮะเจ้าเก่าครับผม จาก EP ที่แล้วครับผมช้ำน้องเจ๊งไปวันนี้ครับผมก็ เรียบร้อยไปนะฮะ Willian ครับผมบวก5ครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะที่มาร่วมสนุกกันแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเช่นกันครับผมแล้วก็ต้องขอโทษสำหรับจอห์นทอลลี่นี้ด้วยนะฮะไปสู่สุคติ to Paradise แล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดไม่ให้หมดเลยนะฮะอย่ากด dislike ก็พอครับผมโอเคสวัสดีครับ